สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะว่าอยากสร้างบ้านขายเนี่ย เราจะสร้างบ้านแบบไหนดี แล้วขายราคาเท่าไหร่ดีนะครับ แล้วก็ขายยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ สร้างบ้านแบบไหนดี ขายราคาเท่าไหร่ดีนะครับ อันนี้ต้องสำรวจตลาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงมือนะครับ ก็คือว่าที่ที่เราอยู่ที่ที่เราจะสร้างขายเนี่ย เขาขายกันราคาเท่าไหร่นะครับ โครงการไหนขายดีวิ่งไปดูนะครับ ว่าเขาขายราคาเท่าไหร่แบบบ้านแบบไหนอะไรเงี้ยเนื้อที่กี่ตารางวาที่เขาขายได้ขายดีขายหมดเนี่ยคือต้องสำรวจตลาดเยอะๆนะครับ ว่าวิ่งไปดูที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะครับ มีโครงการไหนอ่ะที่บริเวณบ้านเราเนี่ยก็คือวิ่งไปดูให้หมดอ่ะโครงการนั้นเฮ้ยขายยังไม่หมดเลย ขายตั้งนานแล้วโครงการนี้เฮ้ยยังสร้างไม่เสร็จเลย ขายหมดแล้วจองหมดแล้วอะไรเงี้ย เราก็มาวิเคราะห์ว่าอ๋อโครงการนี้ขายดี เพราะว่าเขาขายราคานี้บ้านแบบนี้ โครงการนี้ขายไม่ดี เพราะว่า location แบบนี้ราคาบ้านแบบนี้นะครับ อะไรเงี้ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะมาสรุปนะครับว่าเราจะสร้างบ้านเนี่ยขายราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แบบบ้านแบบไหนนะครับ ที่ตลาดต้องการนะครับ ราคาเท่าไหร่แบบบ้านแบบไหน แล้วเราก็ค่อยมาหาที่ดินนะครับ หาที่ดินหาอะไรนะครับคำนวณต้นทุนดูว่าเราจะขายบ้านราคา2 ล้าน2 ล้านกว่าเนี่ยที่ดินเราควรจะไม่เกินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้โอเค ก็ตอบคำถามที่เขาถามมาใน Line นะครับ ก็ประมาณนี้ต้องวิเคราะห์ตลาดเยอะๆนะครับ หาที่ดินเยอะๆ หาโครงการเยอะๆ โทรถามสำรวจเดินเข้าไปดูในโครงการเข้าไปดูในบ้านเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายนะครับ เริ่มเรียนสอนสดนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์นะสอนสดวันที่ 4 ถึง 8 เมษายนนี้นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ ราคาเพียง 2,900 บาทนะครับ เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มจบคอร์สไปสร้างบ้านขายได้แน่นอนนะครับ สอนตั้งแต่การหาที่ดินยันขายได้อะนะติดปัญหาตรงไหนโทรสอบถามกันโดยตรงนะครับ Line ถามโทรถามได้โดยตรงนะครับ ท่านใดมีเวลาว่างนะครับ ก็แวะมาชมโครงการได้มาพูดคุยมาอะไรกันได้นะครับ เป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับ ราคาเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ เรียน 4-8 เมษายนนี้ครับ สมัครรีบทัก Line ด่วนเลยครับ